ทางการจีนยืนยันเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมีทางตะวันออกของประเทศในช่วงเช้าวันนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเล็กน้อยเท่านั้นนะครับและไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ
水和泡沫液的这个方式来进行冷却，
สื่อท้องถิ่นระบุว่าเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมีอันตรายและเชื้อเพลิงดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองจิงเจียง
防止这样的火势蔓延。现在大家最为关心的是火场的这样的一个救援怎么进行。其实，在现场大家可以看到
ทางตะวันออกของมณฑลเจียงซูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
群的扑灭。嗯，主持人，
ทำให้เกิดการระเบิดและมีกลุ่มควันสีดำจำนวนมาก
好的，感谢徐大为在现场发回来的消息。
ทางการจีนระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประมาณสี่ร้อยคนไปยังที่เกิดเหตุและใช้เวลานานกว่า
附近的一些居民，包括救援人员，正在装这样的沙袋。这个沙袋主要是用来存，呃，而且不时的可以看到在远处
เจ็ดชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงได้ โดยไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บ
起火点这样的火苗。
และยืนยันว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเล็กน้อยเท่านั้น อุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในจีนอาจจะสะท้อนถึงมาตรฐานความปลอดภัยอุตสาหกรรมภายในประเทศ ก่อนหน้านี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดครั้งใหญ่ที่โกดังเก็บสารเคมีในเมืองเทียนจินเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนมีสาเหตุมาจากการจัดเก็บสารเคมีที่ไม่เหมาะสมและหลบเลี่ยงกฎหมายด้านความปลอดภัยครับ